วันนี้ผมจะเอาเบ็ดจิ๋วไปตกปลา มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า
โอเคทุกคนวันนี้ผมได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้วนี่โอ้โหผมสั่งมานานแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะมันก็คือรอกจิ๋วนะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอกจิ๋วในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวมาลองแกะกันเลย สั่งมานานมากเลยยังไม่ได้รีวิวสักทีโอ้ เป็นรอกกลมนะนี่ ว้าว <laughs> รอกกลมเหรอทุกคน มีปรับตรงนี้ได้ด้วยปรับหน่วงเหรอ ฮะคืออะไรวะ อ๋อเสียงปลาลากว่ะอันนี้เอ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะ นี่นะทุกคนผมมีคันมาด้วยนี่ อันนี้คือจะเป็นคันของเบ็ดจิ๋วนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปมาเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่า โอ้ยใส่ไม่ได้ว่ะ ดูดิ ใส่ไม่ได้ เดี๋ยว ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้ใส่ไม่ได้ทุกคน มันยาวเกินว่ะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นคันตัวนี้แล้วกันทุกคนนี่ คันสปินนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะคือเบาะ โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลยนะต้องขออภัยด้วยนะครับลมแรง พายุน่าจะเข้าวันนี้ ลมมันแรงมากเลยอ่ะโอ้อุ้ย อุ้ยเท่ เท่จาเท่จา นี่ฮะทุกคนเขาแถมสายอันนี้มาด้วยสายเอ็น นี่ฮะ นี่เดี๋ยวร้อยไกด์เข้าไปเลยนะ โอเค นี่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาลองตีกันนะครับผมว่ามันจะตีออกหรือเปล่าเนี่ยดูดิ เฮ้ย เอ้าจะหมุนขวาว่ะ เฮ้ยหมุนได้หมุนได้ดูดิ นี่ เป็นแบบ free spool นะเราไม่สามารถปิดได้หรือเปล่าวะ อันนี้คืออะไร อ๋อแบบนี้มันล็อกให้ว่ะนี่อ่ะเดี๋ยวมาลองตีแบบนี้ก่อน <laughs> มาแล้วมาลองตีกัน นี่ฮะเป็นโหมดล็อกโหมดล็อก มา โอ้ ใช้ได้นะเฮ้ย อย่าไหลมาช้าๆนะ นี่อันนี้โหมดล็อก โหมดล็อกคือเราสามารถตีได้เลย โว้ เฮ้ยไกล ไกลจัดแต่พูดนิดหน่อย เฮ้ยเอาเรื่องเลยอ่ะ หมุนแบบว่าเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันไหลช้าเพราะมันเป็นรอกตัวน้อย มาเดี๋ยวเรามาลองในโหมดของนี่ off คืออะไรวะ อ๋อก็เหมือนกันนี่ อันนี้ล่ะ อุ้ย อ๋ออันนี้เหมือนจะแบบ ล็อกมากอู้อันนี้ล็อกเลยว่ะ นี่อันนี้โหมดไม่ล็อกนะฮะ อันนี้คือแบบลื่นไหลเลยแต่เราต้องจับไว้ด้วยนะครับ นี่มาเรามาลองดูกัน ไปได้อยู่ดูว่า ไกลอยู่นะทุกคน นี่ โหแต่สายมันวิ่ง <laughs> มันไม่ได้เก็บสายนี่คือเราต้องใช้นิ้วในการเก็บสายเนี่ย ไอ้ก็เท่อีกแบบนะ แต่ผมชอบโหมดนี้มากเลยเนี่ยโหมดล็อก เนี่ยมันมีเสียงเว้ยเสียงเหมือนแบบปลาลาก นี่แล้วก็เราไม่ต้องจับเลยนะปล่อยแบบนี้เลย โอ้ ไปสุดถนนเลยแต่ว่าฟู่เนี่ย <laughs> ฟู่ยาวองลุงเลยทุกคน ฟัก
ฮะ
<laughs> ขาดโอ้ยตายเถอะ ตายเถอะจอร่า โอ้ก็ว่าอยู่
เฮ้ย มันขาดเหรอ
ใช่ ก็ว่าอยู่ทำไมมันไกล <laughs> มันกระเด็นมาโอ้โห สายขาดมันเปราะบางขนาดนั้นเลย
ต้องเปลี่ยนสายเหรอ
ใช่ ต้องลองเปลี่ยนสายเป็นสาย PE แล้ว
มันขาดยังไง
ขาดปัดเลยอะ
อืม
ไม่ตายเถอะแต่ว่าตีได้ไกลอยู่นะ เฮ้ยของเท่ ไปเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนสายทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองตีดูนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสาย PE เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ มาเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะลื่นเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ โว้ โคตรไกล แล้วกล้องเห็นไหมน่ะซูมเข้าไปโอ้ไกล ไกลจัดเก็บสายแบบ ให้มันแบบว่าเสมอกันนะฮะขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ยเห็นปะ สายมันจะเก็บได้ดี ถ้าเราไปหมุนอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะแบบเป็นก้ออยู่ข้างกลางตรงกลางอย่างเดียวเลย เฮ้ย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  มาลองฮะ อันนี้ตีเบาๆแล้วโอ้โหโคตรไกล ของแท้เกินดูดิ เดี๋ยวเราจะทำการ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการไปตกปลากันนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการออกหมายนะโอเคเดี๋ยววันนี้ขำๆพอฮะเรายังไม่ได้ไปออกหมายเต็มระบบนะครับไป ลุยกัน น้ำลดมากทุกคนดูดิ หมาย มาลอง ชิบหายแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
ไก่
พอดีอยู่ ฮะ เสียงอะไร จุ่มลงน้ำเลย ทำไม
โอ้
อุ้ยมุมเดิม ตื่นหรือเปล่า
โคตรดีอะ
โอ้
ไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าทุกคนเฮ้ยอย่าบอกนะฝั่งนู้นก็แห้งเหมือนกัน โอ้ให้ตายเถอะไป
ต้องไปดูแล้ว
ดูกัน ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่โอ้มันเห็นคนแล้ว
โห ช่อนใหญ่
มันเห็นคนแล้วเมื่อกี้ มันเห็นคนเมื่อกี้ โอ้ลูกคอก
เฮ้ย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 มีปลาตามนั่นน่ะ
ช่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ ช่อนน้อยเปล่าตาม
เมื่อกี้ปลาช่อนใหญ่มันเห็นคนแล้ว
นั่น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 
ไม่เป็นตามนะจะสูบเปล่า
ก็ซุปหน่อยนี่
ใช่
สายฟูเหรอ
สายมันอ้อยๆน่ะมันไม่มีไกด์ ข้อเสียก็คือเราต้องมาทำมือเป็นไกด์แบบเนี้ย ต้องหมุนให้มันเสมอกันนะไม่งั้นมันจะตีไม่ไกลซึ่งมันจะเสียเวลามากเลยตอนนี้แนะนำให้เอาไปตีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าดิน อ่ะเดี๋ยวมาลอง อุ้ยฟู
โอ้
อุ้ยฟู
ย เนี่ยเห็นแต่ว่ามันตกอยู่นู่นน่ะ
ไกล ไกลจัด
ไกล
ไกลจัดแต่ว่าฟูไม่ตายสิ เดี๋ยวจะลองตีแบบนี้นะ อุ้ยตีได้เฉย
เฮ้ย คือทำเป็น
ได้ไกลไกลกว่าไอ้ PR 100อีก ฟุกหรือเปล่าฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองอีกทีนึงดิทำมือ
โอ้
โอ้
<laughs>
โหติดเหน็บเลย ว้า
เฮ้ย
โอ้ยได้ละ
อ๋อ
โหแล้วแบบแดดตอนนี้คือแบบร้อนมากทุกคน
กี่องศา
40โหคือแบบหินตรงเนี้ยแบบโอ้ ย่างไข่ได้เลยอ่ะ
ย่างไข่
ใช่ ลองอีกทีนึง นี่เข้าร่อง
คือทำเป็น
เออถ้ามีตัวนี่โดนเลยแล้วเนี่ย
โอ้มีอยู่หรือเปล่าแต่เป็นช่อนแบบช่อนน้อย
เอ้าหางขาดเหรอ
ฮะ
หางขาด ตอนไหนวะหางขาดตอนไหนวะเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะโอ้ดูปลาช่อนใหญ่
ไหน คือเห็นวะคือบ่เห็น
โอ้สุดสะ
โอ้
แต่ว่าหางขาดว่ะ เนี่ยมันอยู่มุมซ้ายอ่ะ ลงตีไปมุมขวา คนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาไปออกหมายดีกว่าทุกคน แต่คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และคลิปนี้ไปละเจอกันได้ทามคุณไป